โอละนอ
เดี๋ยว ผู้ใหญ่บ้านประกาศเปิดงานก่อนแม่เว้ย โอ้ เป่าฟังไว้หมอลำนี่ก็ได้
ลืมข้าวเอาผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาประกาศการประกาศงานพุ้นละเนาะ
ซั่นตัวงานเจ้าของเด้นี่นะ เอาพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้องานใหญ่สละละ มื้อนี้ก็ได้จ้างหมอลำคู่บักใหญ่มาให้เฮาฟังเฮาชมกันสละละ มาเที่ยวงานมื้อนี้เด้อ ลางหาม่วนเกินไป เมาเซเหยียบตีนเหยียบหยังกันแน่กะอภัยให้กันซึ่งกันและกัน ค่อยเว้าค่อยจากัน สร้างสังคมให้น่าอยู่ เพื่อความน่าอยู่ของสังคมสละละ เอ้า บ่เป็นการเสียเวลา เชิญฟังลำสละละ
เอา สวดสวดให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพี่น้องผม ผู้ใหญ่บ้านนี่เว้าดีแท้ๆ เนาะ นี่ละสมเป็นผู้นำหมู่บ้านของเฮาเนาะ เอาพี่น้องฟังลำต่อบัดทีเนี่ย โอละนอ
พี่น้องผู้อยู่เฮือนอยู่ซานบ่ได้มาฟังลำเด้อ เบิ่งกูเบิ่งคนแหน่ ซุมื้อนี้ผู้หลายอ้ายขโมยแฮงหลาย ยาบ้ามันแฮงหลาย เบิ่งกันแยงกัน อันผู้จับนั่นก็ไปจับแต่ซุมไปไต่เห็ดไต่กบไต่เขียด ผู้เขาผลิตหลายๆ เพิ่นบ่ไปจับจักเทื่อ โอ้ เอา บัดนี้เชิญฟังลำสละละ
นี่แม่พี่น้องบ้านเฮาเลือกผู้ใหญ่บ้านถูกต้องแล้วล่ะ สมัยหน้าก็เลือกเอาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่จะแม่นผู้ใหญ่บ้านดีเด่นเนี่ย เพราะว่าตั้งแต่แหนบทองคำมันเข้าไป ให้ฮอดบักจกทองคำ ออละนอ ออ อ
แม่ครัวเด้อ แม่ครัว แม่ครัวเด้อ แม่ครัว ลืมตัวละ ฟ้าวจัดไว้เด้อ แนวอยู่แนวกินนะ น้ำปูน้ำปลา เป็นผงชูรส ผงชูรสนั่นก็หามาไว้ เดิกมานั่นเขาสิปิดตึก ปลาค่อสิแกงมื้อเช้าก็ขัวเจ็ดไว้พร้อมเด้อ เอาบัดนี้เชิญฟังลำสละละ
อันบ่แต่งกันไปบ่ผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ได้ เดี๋ยวบ่เรียบเรียงความเว้าตั้งแต่กี้แต่ก่อนขึ้นมา มาจุดจบเทื่อเดียวโลด เริ่มสิสุดให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะบัดที่นี่ก็ได้ โอ้ โอละนอ ออ อ
สร้างตะไลเด้อ สร้างตะไลสร้างตะไล
โอ้ย
ฟ้าวมาจูด จูดยามกลางคืนน่ะมันจะเห็นแสงงามสละละ บางช่วงมันน่ะฟ้าวมาจูดเด้อ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มนี่จูดตอนนี้ละ คันไปจูดยามมื้อเช้าเดี๋ยวงัวควายออกคอกเขาสิตื่นสละละ เอาบัดนี้เชิญฟังลำสละ เอา เอา โอ้ย โอ้ย หมอลำ หมอลำขึ้นมาก่อน
จักแม่นลักงานแนวใด ลักงานบ่เบิ่งติสะดอก ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย งานที่หลังก็เบิ่งแน่ๆ เลยเนาะ